การจากไปของบุคคลอันเป็นที่รักค่ะทำให้ชายหนุ่มคนหนึ่งหมดศรัทธาและตัดสินใจหนีออกจากบ้านนะคะ แต่เมื่อเขาต้องหวนกลับมาที่บ้านอีกครั้งก็ทำให้เขาได้ทบทวนเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ติดตามเรื่องราวดราม่าที่น่าประทับใจในภาพยนตร์เรื่อง The Gospel ที่จะนำมาฉายทาง Thai Theatre คืนนี้ค่ะ
ใช้ชีวิตลุ่มหลงในแสงสีขัดจากคำสอนในพระคัมภีร์ คือเส้นทางที่เดวิดเลือกเดินหลังสูญสิ้นศรัทธาต่อศาสนา ครั้งสูญเสียแม่ไปเมื่อ 15 ปีก่อน แต่เมื่อพ่อที่เป็นหัวหน้าบาทหลวงป่วยหนัก นักร้อง R&B ชื่อดังจึงต้องหวนกลับบ้านเกิดอีกครั้ง ก่อนพบว่าทุกอย่างได้เปลี่ยนไป เพราะบาทหลวงแฟรงค์ต้องการรับช่วงต่อในการดูแลโบสถ์โดยมุ่งระดมทุนเพื่อสร้างอาคารใหม่ แทนการให้คำเทศนาแก่ผู้คนเหมือนเมื่อก่อน The Gospel เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากนิทานคติสอนใจในคัมภีร์ไบเบิลเรื่อง The Prodigal Son หรือลูกล้างผลาญ นอกจากจะได้รับฟังหลายบทเพลงประสานเสียงที่ขับร้องโดยนักร้องกอสเปลชื่อดัง ยังถ่ายทอดความเป็นมนุษย์ได้อย่างสมจริง
On his arrival,
สะท้อน แง่คิดในการใช้ชีวิต
his father prepared a
และการฟันฝ่าอุปสรรค ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี
father told him, "My son, returning to that spiritual place, I will be greeted by the Almighty."
ถ้าทำของเรื่องศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นสิ่งที่มันเป็นความเชื่อ
He too.
มันพิสูจน์ยากมากว่าอะไรถูกอะไรผิด เพราะมันเป็นความเชื่อมันเป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยมันจะกระทบกันง่าย แล้วคนที่จะทำเนี่ยแปลว่าต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์สุดยอดอะ
Worship you. We come to give you praise.
ติดตามการกลับบ้านของเดวิดที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงศรัทธาและการให้อภัย เพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต ใน The Gospel ประสานเสียงเพียงเราอธิษฐาน Thai Theatre 22 นาฬิกาคืนนี้ทางไทย PBS
ชื่อเรื่อง The Gospel ก็มาจากแนวเพลง Gospel ที่นิยมร้องกันในโบสถ์ค่ะ โดยจะเน้นเสียงร้องและการประสานเสียงนะคะ ขณะที่เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางศาสนาค่ะ คุณวราวิทย์คุณวันวิสาคะ